วิทยากรวันนี้หรืออาจารย์หนึ่งนะคะซึ่งอาจารย์หนึ่งก็จะมี
ครับ
ตำแหน่งในเรื่องของกาแฟแล้วก็ทั้งเหล้าด้วยนะคะฉะนั้นก็จะมีความถนัด
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าเราไปดูหนังในบาร์เมืองนอกก็คือ ลูกค้าจะเครียดอะไรมาปุ๊บไปนั่งบาร์แล้วคุยกับบาร์
ครับ
happy
ครับ
แต่บาร์ไทยเราอะไปสำไปไปพิจารณาตัวเองใหม่ว่าเราเป็นแค่เด็กชงเหล้า
อ๋อ
อ่าฉะนั้นก็คือทำหน้าที่ของตัวเองไปแต่จริงๆแล้วอะบาร์ก็มีหน้าที่ตั้งแต่ว่าบริหารจัดการงานในบาร์ของเขาเองดูสต็อกทำเครื่องดื่มทั้งแล้วก็ไม่ใช่แค่ค็อกเทล เบียร์ไวน์หรือแม้แต่ soft drink หรือแม้แต่น้ำผลไม้ก็เป็นหน้าที่ของบาร์
ครับ
นึกไหมครับรวมถึงการเอาไป tender ข้างข้างคนข้างนอก
ครับ
ถ้าร้านมันเล็กแปลว่าบางครั้งอ่ะบาร์ยังสามารถที่จะเดินออกไปข้างนอกได้
ครับ
แต่ถ้าร้านมันใหญ่โอเคบาร์อยู่แค่ในบาร์
ครับ
แต่ถ้าลูกค้ามานั่งหน้าบาร์ หรือว่าอยากจะมาคุยกับบาร์บาร์เองก็ต้องเป็นคนที่คอยให้ความรู้
ครับ
และดูแลลูกค้าคนนั้นด้วยฉะนั้นบาร์ไม่ได้มีหน้าที่แค่ชง อ๋อทีนี้คือสิ่งที่เราต้องไปสอนน้อง แล้วก็อีกอันหนึ่งบาร์ต้องมีความรับผิดชอบในตัวเองในเรื่องของการ พิจารณาลูกค้าได้ด้วยเช่นกัน เช่น ลูกค้าอายุไม่ถึงก็ไม่อยากขายเนาะหรืออายุเออลูกค้าเมา
ครับ
อ่าเมาแล้วก็ควรจะไม่เสิร์ฟ เพราะว่ามันจะเป็นข้อเสียของอย่างก็คือเป็นข้อเสียกับเขาเองด้วย
อืม
เดี๋ยวลูกค้าไม่อยู่กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ เอ่อตัวลูกค้าเองด้วยเพื่อความปลอดภัยของเขาเช่นแบบดูแล้วเมาแล้วฉันก็ไม่ขายแล้วฉะนั้นบาร์เมืองนอกบางที่เขาก็จะถ้าเกิดว่าดูแล้วลูกค้าเมาปุ๊บเนี่ยเขาจะเสิร์ฟน้ำเปล่าเอะก็คือ
อืม
อืม
เสิร์ฟน้ำเปล่าฟรีไปเลยอะไรเงี้ยเขาถือว่าเป็น service เพราะว่าที่บาร์เมืองนอกเขาจะมีเครื่องกรองเคยเห็นที่มันเป็นเหมือนใสใส่ก๊อกอ่ะ
ครับ
อ่าพวกน้ำเปล่ากับน้ำน้ำเปล่ากับโซดาเงี้ยเขาจะแบบเติมเติมให้ลูกค้าไปเลย
อืม
เพื่อเป็นการให้ให้เกียรติกับลูกค้าว่าฉันจะไม่เสิร์ฟเหล้าคุณแล้วนะอะไรประมาณนั้นคุณเมาต่อไปครับ ในส่วนของบาร์ที่ผมบอกว่ามันมีหลายๆเอ่อ product หลายๆสิ่งที่เราต้องขาย แต่ส่วนหนึ่งที่บาร์ถูกจดจำได้ก็คือค็อกเทล
ครับ
ดังนั้นค็อกเทลคืออะไรค็อกเทลคือเครื่องดื่มผสม ที่อย่างน้อยจะต้องมีตัวเหล้ากลั่นหรือสปิริตหลักถูกไหมครับ
ครับ
ก็คือพวกนี้คือเหล้ากลั่น ที่จะต้องเป็นส่วนผสมในการให้ปริมาณแอลกอฮอล์ในเครื่องดื่ม
ครับ
แต่ว่าในพวกค็อกเทลมันก็มีอยู่หลายประเภทของเครื่องดื่มก็จะมีตั้งแต่แอลกอฮอล์น้อยๆไปถึงแอลกอฮอล์หนักๆฉะนั้นก็คือหนึ่งเราต้องมีตัวสปิริตพวกนี้นะครับ
ครับ ครับ อืม
สองก็คือจะต้องมีส่วนผสมที่เขาเรียกว่า dilution หรือว่าตัวลดทอนความเป็นแอลกอฮอล์ของเขา
อืมครับ
ซึ่ง standard ง่ายที่สุดก็คือเหล้าโซดา
อืมครับ
อ่าก็คือใส่เหล้ากับโซดาแต่ที่เรียกบอกว่าเหล้าเข้มๆก็คือใส่โซดาน้อย
ครับ ครับ
อ่า เหล้าบางๆก็ใส่โซดาเยอะ ฉะนั้นอย่างน้อยค็อกเทลต้องมีสองส่วนผสมคือสปิริตหลักหรือว่าเหล้าหลัก หรือว่าเหล้ากลั่นกับอะไรก็ได้เป็นอีกหนึ่งอย่างเพื่อเป็นตัวละลาย
ครับ ครับ
หรือแม้แต่เหล้ากับน้ำแข็งที่ on the rock ก็ถือว่าเป็นค็อกเทลแล้ว อืมอืมอะไรประมาณนั้น
อืม อันนี้คือตัวละลายก็คือน้ำแข็งป่ะ
คือน้ำแข็งใช่
อ๋อ
ซึ่งถ้าเราอาจจะเคยอ่านบางตำราบางเล่ม เขาก็จะบอกว่าเหล้าแพงๆ อย่างเช่น Blue Label
ครับ
เขาก็จะบอกว่าไม่ควรกินผสมโซดา เขาบอกว่ากินเป็น neat neat หมายถึงว่ากินใส่แก้วช็อตมาหนึ่งอันกับน้ำเย็นหนึ่งแก้ว
ครับ
ซึ่งการกิน neat กับน้ำเย็นหนึ่งแก้วก็ถือเป็นค็อกเทลแล้วเพราะว่าต้องไปผสมกันในปาก
อืม
อืมอะไรก็ช่างที่มันเป็นการกินแล้วต้องผสมบวกกับการอธิบายโดยบาร์เทนเดอร์เพื่อให้เขาเข้าใจว่าเหล้าที่เขาซื้อขวดละหมื่นหรือว่าถ้าเกิดมันมาเป็นแก้วแก้วละพันกว่าสองพันกว่าเนี่ย
ครับ
ทำไมมันต้องราคานั้นนั่นคือหน้าที่ของบาร์เทนเดอร์ด้วยเช่นกัน
ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเดินเข้าไปในบาร์ว่าเนี่ยพี่เหล้าขวดห้าร้อยกับเหล้าขวดหนึ่งพันต่างกันยังไง ไม่รู้ครับอันนี้แบรนด์สีฟ้าครับแบรนด์บอมเบย์
ครับ
มันคือเรื่องแบรนด์อ่ะมันก็เรื่องส่วนหนึ่งเหมือนเราไปซื้อกระเป๋าอ่ะเหมือนหยิมซื้อกระเป๋าถ้าบอกว่าไปซื้อกระเป๋าหนังยี่ห้ออะไรก็ได้อ่ะใบละสองพัน
ครับ ครับ
กับไปซื้อหลุยใบละใบละแสนเนี้ย
ครับ
ถ้าบอกว่าอันนี้แค่หลุยมันก็มันก็ถูกมันคือแบรนด์แต่
ครับ
มันต้องอธิบายให้ได้ว่าใบเนี้ยมันดีกว่ายังไงเช่นมันทำจากหนังแกะนิวซีแลนด์ลอกมาทั้งตัวคลอดตัวแรกมันถึงอ๋อโอเคกูซื้อเพราะหนึ่งแสน เหมือนกันครับบาร์เทนเดอร์มีหน้าที่ว่าตัวเหล้าตัวเนี้ยมันมีเหตุผลอะไรมันถึงต้องขายราคานี้
ครับ
เหมือนกันมันจะมีบางทีมันไม่ได้จบแค่ขวดละพันมันจะมีขวดละหมื่น
ครับ
อ่ะทำไมที่ต้องกินขวดละหมื่นเหล้าตัวนี้ผลิตช่วงฤดูหนาวของปีนี้เท่านั้นเก็บแต่ผลไม้สุกเท่านั้นเอามาทำทำโดยวิธีการทำมือโดยเฉพาะไม่มีอุตสาหกรรมเลย
อืม ครับ
เราก็จะแบบอ๋อโอเค อย่างน้อยฉันกินไปปุ๊บถ่ายรูปลงฉันก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์บอกได้ว่า ฉันกินมันแพงเพราะอะไร
ครับ
อืมนั่นแหละครับอันนั้นคือหน้าที่ของบาร์เทนเดอร์ด้วยเช่นกันดังนั้นค็อกเทลแต่ละตัวก็จะมี story ของมัน
ครับ
ดังนั้นเล่าไปถึง story นิดนึงก็คือค็อกเทลมันเกิดจากเมืองนอก
ครับ
นะครับแล้วก็เกิดแรกๆก็คือที่ยุโรป ด้วยการทำงานที่ว่าถ้าเขากินเหล้าอย่างเงี้ย มันเข้ม เพราะปกติเหล้ามันไม่ได้จบที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
เหล้าเมืองนอกมันไป ห้าสิบหกสิบ ก็มีแล้วพอมันเข้มเกินไปเนี่ยมันกินยากมันบาดคอ
อืม
มันก็เลยว่าทำยังไงก็ได้ให้มันกินง่ายขึ้นโดยการเอามา dilute หรือว่าละลายทำละลายให้มันกินง่ายขึ้น
ครับ
หรือบางที่อย่างพวกอังกฤษเขาก็จะกินเหล้าเป็นยา
ครับ
อ่าเหมือนไทยเราก็กินเหล้าเป็นยาอ่าฉะนั้นก็คือว่าการนำมาเป็นค็อกเทลนี่คือเป็นการเอาเหล้ามาผสมกับยาให้มันกินง่ายขึ้น
ครับ
นั่นแหละอันนี้คือพื้นฐานของค็อกเทลมา เสร็จแล้วคลาสสิกค็อกเทลก็คือค็อกเทลที่เป็นเมนูมาตรฐานต้นทางเนี่ยมันเกิดจากการที่ ประมาณเกือบสองร้อยปีที่แล้วละเขาเริ่มเอาเหล้ากับยา
ครับ
มาผสมกันเสร็จแล้วเขาเขียนตำรามาหนึ่งเล่มบอกว่านี่คือคลาสสิกค็อกเทล จากนั้นคนก็เลยยึดตำราเล่มนั้นนะบาร์เทนเดอร์ทุกคนยึดตำราเล่มนั้นเป็นหลักว่าคลาสสิกค็อกเทลประมาณร้อยตัวเนี่ยคือ คือไบเบิลของเขา
อ๋
แล้วก็ไบเบิลเนี้ยทุกคนก็ยึดมาเป็นหลัก แต่สุดท้ายด้วยอายุ
อ่า
สองร้อย กว่าปี ทุกอย่างมันก็เกิดการปรับตัววิวัฒนาการอาหารของมัน มันก็เลยจะมีการปรับปรุงไปเรื่อยๆ แต่คนยังรู้สึกว่าไบเบิลนั้นยังเป็นหลัก วันนี้เราก็เลยว่าเราจะยึดจากไบเบิลเล่มนั้นเป็นหลักก่อน
ครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆสอนในการเอามาปรับใช้ให้เป็นปัจจุบัน
แสดงว่า บำรุงสุขภาพไปด้วยป่ะครับ
ถูก เพราะว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ว่าเหล้าบางตัวมันต่างกันยังไง แล้วบางตัวเขากินเป็นยา อ่า เพราะว่าส่วนผสมในการเอามาทำเขาอ่ะมีแต่วัตถุดิบที่เป็นสมุนไพร
ครับ
แต่เหล้าบางตัวก็กินเอาอรรถรส เพราะว่าเขาก็แต่งออกมาจนมันมีความเป็นสิ่งที่คนชอบ เช่นถ้าผมถามง่ายๆว่า ห้ารสชาติของโลกที่คนชอบมากที่สุดคืออะไรลองทายดิ
หมายถึงว่าเปรี้ยวเค็มหวานอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยโทษทีกลิ่น กลิ่นที่คนชอบที่สุด ลองพูดมา
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะมีอะไรบ้าง
สับปะรด
กลิ่นที่คนจะต้องชอบที่สุดในนะฮะในโลกห้ากลิ่นหลัก
กลิ่นดอกไม้ค่ะ
ๆ ก็ใช่ จริงๆหลักๆเลยนะวานิลา
อ่า
สองช็อกโกแลต
อ่า
อ่าสามก็จะเป็นพวกผลไม้ที่เราเจอบ่อยๆสตรอเบอรี่อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็กลิ่นพวกนมครีม
อืม
อ่าอะไรเงี้ย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกไม้เนี่ยนี่คือห้ากลิ่นแต่ถ้าเกิด วานิลาอะไรเงี้ยมาเป็นกลิ่นหลักๆ มันก็เลยทำให้พวกเนี้ย ดึงออกมาในโทนนั้นเยอะๆ
อืม
อืม เดี๋ยวเราจะมานั่งดูอีกทีนึง ต่อไปครับ อุปกรณ์
โอ้โหเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ตอนนี้ผมซื้อมาให้เรียบร้อยแล้วในอุปกรณ์หลักๆนะครับ อย่างอุปกรณ์ชิ้นแรก ๆ เลยก็คือ เอ่อต้องอธิบายก่อนว่าการทำค็อกเทลเนี่ย เอ่อหลักๆ สิ่งที่เราจะต้องลงทุนหนักๆมีแค่วัตถุดิบ
ครับ
อุปกรณ์จริงๆไม่แพงเลย ต่อให้อันเนี้ยคือชุด standard ของผมจะเป็นชุดที่ดูสีสวยหน่อย แต่ว่าคุณภาพก็ยังกลางๆ แต่มันก็จะมีชุดอีกชุดหนึ่งที่สีอย่างเงี้ยแหละหน้าตาอย่างเงี้ยแหละ แต่คุณภาพวัสดุมันดีมาก มันเหมือนสแตนเลสเกรด เกรดโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ทนหน่อยก็จะราคาแพงขึ้นมาอีก แต่ต่อให้แพงที่สุด ผมก็กล้าบอกว่าไม่เกิน ดังนั้นชุดนี้ก็คือถือเป็นชุด standard ที่ใช้งานได้ดีแล้ว แล้วก็มาจากแบรนด์ที่น่าเชื่อถือนะครับอ่ะชิ้นแรกๆก่อนเลยไล่จากข้างบนไปนะครับ shaker อ่ะจับไปเลยครับ shaker จริงๆแล้วมีหลายแบบนะครับ ซึ่ง โอเค ลองเอาไปตรงนี้ก็ได้ครับ คือ shaker เนี่ยมีหน้าที่ในการเอามาผสมเครื่องดื่มนะครับ ถามว่าทำไมมันต้องเป็นโลหะ เพราะจริงๆแล้วโลหะมันดูแลง่าย โลหะอันนึงเป็นแก้วครอบนึกออกไหมครับ หรือว่าเป็นพลาสติกก็มีนะครับ ซึ่งพวกนั้นน่ะใช้งานได้แต่มันก็มีความเสี่ยง เช่นถ้าเป็นพลาสติกแป๊บแป๊บก็ขุ่นตกก็แตกถูกไหมเหมือนกันที่มันเป็นตัวโลหะกับเป็นแก้ว เหมือนกันใช้ใช้ไปบางทีปุ๊บ เคยมีนะครับดังนั้นเลยบอกว่าสิ่งที่ safe ที่สุดสำหรับการเป็น shaker ก็คือจะเป็นโลหะ
ครับ
อ่าแล้วก็จะมักจะเป็นสแตนเลสเพราะมันไม่ขึ้นสนิมนะครับแล้วก็ shaker มีหลายทรงนะครับ อย่างทรงที่ถือตัวนี้เขาเรียกว่า three piece หรือว่า สาม ชิ้นนะครับ ไม่ใช่ two piece
พี เนี่ยนะ
อ่า three piece ไม่ใช่ two piece นั่น two piece
บ้าวันนี้นะ
วันนี้เดียว three piece ก็คือหนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้นนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็น สาม ชิ้นเนี่ยก็คืออันนี้เป็นตัวที่ใส่ของเหลวหลักนะครับ ส่วนตัวนี้พวกนี้คือตัวกรอง
ครับ
เห็นไหมเขาจะมีตัวกรองอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้คือตัวปิดจุก เพื่อไม่ให้ของเหลวทั้งหมดไหลออกมานะครับ
ครับ
ส่วนตัวนั้นเขาจะเรียกว่า เมืองบอสตันเขาบอกว่าอย่างเงี้ยคือเนี้ยแบบยุคแรกๆเลยนะ แล้วเขาบอกว่าใช้ยากเปิดยากเดี๋ยวจะลองเดี๋ยวทำเดี๋ยวได้รู้ว่าเปิดยาก ก็เลยบอกว่าก็วิธีง่ายๆ ก็แค่เอาถ้วยสองอันมาประกบกัน ก็เป็น shaker แล้ว แต่แบบเนี้ยข้อเสียก็คือเขาไม่มีตัวกรอง เราเลยต้องซื้อตัวกรองมาเพิ่ม
อ๋อ ครับ
อ่าแต่ข้อดีก็คือระยะ choke ระยะเฉกของตัว ฉะนั้นการที่เราบอกว่าเราอยากผสมเครื่องดื่มสองแก้วพร้อมกันไอเนี้ยอาจจะยาก แต่ไอเนี้ยไหว shaker ที่ใหญ่ขึ้นก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ดีกว่า
ครับ
ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัว shaker ก็คือตัวอุปกรณ์ตวง ส่วนใหญ่บาร์เราจะใช้วิธีการตวงโดยปริมาตรนะครับ ซึ่งนะมีแบบที่เป็นอย่างนั้น มีเห็นแล้วอยาก
ทำไมนี่สวยกว่า
เบลนะครับ ก็คือแบบระฆัง อันนี้เป็นแบบถ้วย อันนี้ก็เป็นแบบแบบคล้ายๆกันแต่ว่ารูปทรงก็ต่างออกไปก็คือ แล้วก็เอาเลยเลยครับเลยหยิบดูได้เลย
ดูได้เลยนะ ไอ้ขีดขีดนี่มันบอก
ซึ่งขีดข้างในบอกด้วยว่าขีดเนี้ยกี่
ปริมาณ
มิลลิลิตร ขีดนี้กี่ มิลลิลิตร ขีดนี้กี่ มิลลิลิตร
อืม
อ่าซึ่ง
อันนี้ข้างในนี้ด้วยใช่ไหม
อันเดียวใช่ อันเดียวมันสามารถที่จะตวงได้ทุกทุกระดับคล้ายๆกับตัวแก้วตวงของเราเลย
ตัวนี้สวยอะ
มันก็เลยมีการทำงานที่ค่อนข้างง่ายกว่า นะต่อมาครับก็คือแก้วแก้วผสมนะครับ ซึ่งมันมีทั้งเป็นโลหะแล้วก็เป็นแก้วแต่ส่วนใหญ่ที่เป็นแก้วเพราะว่าสวยเหตุผลเดียวเลย
ครับ
ตกก็แตกอยู่ดี แต่ว่ามันสวยเพราะว่าเราใส่น้ำแข็งเข้าไปเต็มปุ๊บ ใส่เหล้าเข้าไปคนปุ๊บ แล้วเวลาเราคน มันก็จะสีสีมันก็จะสวยๆ แล้วก็จะหมุนหมุน Elegant เวลาบาร์เทนเดอร์ยืนชงเนี่ยบางคนเขาก็ไปยืนหลบๆนึกออกไหมเออแต่ถ้าเกิดแก้วเราสวยอุปกรณ์เราสวยเราก็จะยืน สวยปะล่ะสวยปะล่ะอะไรเงี้ยเอออะไรประมาณนั้น
อืม อืม
แต่หลักๆก็คือมีหน้าที่แค่เอาไว้คนผสม แก้วมา เดี๋ยวแก้วมาเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนแก้วชงกาแฟไม่เอาแก้วนู้นละ เนี่ยอ่ะ
อ่า
ระหว่างคนในเนี้ยกับคนในเนี้ยเห็นไหม
เออ
อ๋อ
บางทีไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ แต่บาร์กาแฟถ้าเราบอกว่าถ้าอยากคนเครื่องดื่มให้ลูกค้าดูใช้พวกนี้ก็ได้เพราะส่วนใหญ่เราตวงใน แก้วช็อตอยู่แล้วอ่าสเกลตัวนี้แทบไม่ค่อยได้ใช้ อืมแต่อันนี้มันทนมันทนร้อนได้ดีอันนี้ทนร้อนไม่ค่อยไหว อะไรเงี้ยแต่ละตัวก็มีข้อดีข้อเสียที่ต่างกัน
อืม
แต่อันนั้นทนร้อนได้ดีกว่า ต่อมาครับก็จะเป็นพวกอุปกรณ์กรองมากันอ่า
คืนได้ไหมครับ
ได้ครับ
เริ่มถือไม่ได้
จับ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 ลงมาประมาณนี้มา
ขอขอขอลองเย็น
อ่า
คันคันมือคันมือ
อุปกรณ์กรองนะครับ
อ่ะ
มันหน้าตาเหมือนกันนะเป็นหน้าตาคล้าย แต่สิ่งที่มันต่างกันก็คือวิธีการใช้งานครับ อย่างตัวกรองเนี่ยสามแบบ อย่างเช่นตัวนี้ก่อน Strainer ก็คือตัวกรองเนาะจูลิปเพราะว่าเขาเอาไว้แค่ปิดน้ำแข็ง ครอบน้ำแข็งเสร็จแล้วก็คือเทเป็นเพราะว่ามันจัดการได้เร็ว แล้วก็ ละเอียด
อ๋อ
อ่าก็เลยว่ามันก็ใช้ในการแค่กรองน้ำแข็งเวลาจะเทออกจากแก้วคนอ่า ต่อมาก็จะเป็น Haltron Haltron ตัวนี้ก็จะมีความพิเศษกว่าคือมันจะมีสปริงตรงนี้
ครับ
ซึ่งสปริงมีหน้าที่เอาไว้ยึดกับ เกอร์
อืม
มันจะสวมมาได้พอดีสมมติลองนี้
มันจะไม่หล่นด้วยป่ะครับ
มันจะไม่หล่น อ่ะลองอันนั้นเสียบ
มันเป็นแม่เหล็กว่าครูหรือยังไงผมไม่เข้าใจอ๋อเป็นสปริงเฉยๆ
มันเป็นสปริง เนี่ยนะลอง แต่นี่ปากผมมันใหญ่
อ๋อ
อ่า เนี่ยแต่ถ้าอันนั้นอ่ะผมผมออกแบบมาให้ที่พอดี
อืม
เห็นไหมมันจะยึดแล้วมันก็จะเทได้เลย
คือมันเป็นไซส์เหรอครับ
เห็นไหมอ่ามันจะเป็นไซส์ของมัน
อายุ
อายุอายุอายุ อ่าประมาณนั้น
แล้วก็ชิงครับ
ฉะนั้นก็คืออันเนี้ยมันจะ
ไม่เก็ตอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะ
เอ่อกรองน้ำแข็งออกได้ส่วน ได้ไหม ตัวนี้ได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกัน ลองอันนี้เสียบ
เอาไม่เก็ตอ่ะ
เห็นไหม
อืม
เดี๋ยวต้องไปถามเย็นนี้แปลว่าอะไร
อ่า ต้องคนประเภทเดียวกันถึงจะ
จริงไม่ไม่ไม่ค่อยใช้
ไปไม่ถึง อ่าประมาณนั้นก็คือใช้ตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้แล้วแต่ความถนัดอ่าประมาณนั้น เพราะอันนี้มันเร็วไงแต่ถ้าอันนี้มันจะแบบ
อันนี้คือเราปล่อยไปอย่างนี้เลยครับ
ปล่อยอย่างนี้เลยเวลา ถือก็คือถืออย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็เอานิ้วเนี่ยเสียบง่าย
อืมนี่ครับ
ใช่
อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
บาร์เทนเดอร์ต้องดัดจริตเราคุยกันตรงๆเลยต้องนิ้วนิ้วเนื้อเยอะ
บาริสต้าบาริสต้าก็ดัดจริตค่ะ
ตัวนี้ไว้อ่าสุดท้ายก็คือ fine strain หรือว่าตัวกรองละเอียดครับก็คือสมมติว่าถ้าเราต้องการเครื่องดื่มที่ใสจริงๆ
ครับ
คือจริงๆแล้วค็อกเทลมีกฎอยู่ข้อหนึ่งก็คือ ควรจะมีแต่ของเหลวที่อยู่ในแก้ว ยกเว้นของตกแต่ง
ครับ
เอ่อไม่ควรจะขุ่นขุ่นนะขุ่นได้แต่ต้องเป็นค็อกเทลที่คุณตั้งใจทำให้มันขุ่น
ครับ
อ่าฉะนั้นถ้าเวลาเราไปกินค็อกเทลในบางร้านแล้วมันมีเกล็ดน้ำแข็งเราก็ shake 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 ใช่ไหมเสร็จแล้ว คนถือว่าโอเค ถ้ามันตั้งใจที่จะให้เป็นอย่างนั้นนะแต่บางคนเขาก็ถือว่าไม่โอเคเพราะเขาถือว่าคุณทำค็อกเทลมาช่วย
ครับ
ดังนั้นวิธีการเอาเกล็ดน้ำแข็งพวกนั้นออกก็คือต้องมาใส่ตัวกรองละเอียดเพื่อให้มัน clean ที่สุด ประมาณนี้ ต่อไปที่ตอกน้ำแข็งก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็จริงๆมันจะมีตัว speed pour อยู่ในนี้ป่ะ หัวจุก จุกเขาไม่ได้มาเลย มันจะเป็นเหมือนจุกจุกขวดเหล้าใช่จุกขวดเหล้าเพื่อให้เทได้ เร็วขึ้นแล้วก็ละเอียดขึ้น
เดี๋ยวไปยืมของกาแฟมาก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยอันนี้ก็ได้ เพราะว่าที่ไม่ไม่ได้ซื้อมาเผื่อให้เพราะว่าเรามีหลายขวดไงจริงๆแล้วถ้าไม่ได้ขายบ่อยก็ไม่อยากให้ใช้ มันเพื่อช่วยในการตวงเท่านั้นเองนะครับต่อมาก็คือตัวเปิดเหล้าเอ้ยโทษทีครับตัวที่เปิดขวด
อ่า
flask opener ก็คือตัวพวกนี้ ซึ่ง
อืม
มันจะใช้อันนี้อันเดียวก็ได้ นึกออกไหมก็คือที่เปิดขวดแหละ หลักๆก็คือใช้เปิดขวดแต่อันนี้มันเอาไว้ควง มันเอาไว้ควงได้แค่นั้นเอง
อ๋อเหตุผลแน่นะ
โชว์พวกที่เขาโยนขวดพวกนี้เขาจะใช้
มีมีที่เปิดกระป๋องนมข้นหวานอยากจะควงบ้าง
ก็ได้
น่าจะเข้ามือ
น่าจะเข้ามือเสร็จแล้วก็คืออันนึงที่ต้องใช้
เออ
คือบางทีเราอาจจะไปเห็นบางบาร์แล้วเขาเอามีด
เออ
มาค่อยๆไล่เฉือนใช่ไหมมันเข้ามือไปหลายคนแล้วไอ้พวกเนี้ยมันสะดวกกว่า
โอ้นี่เท่อะ
พวกนี้มันสะดวกกว่า
ล่าสุดผมเห็นแม่ครัวมันเอาไป
ห้ามใช้ร่วมกันเด็ดขาดนะ นะครับก็คือเวลาเราจะปอกเปลือกส้มหรือเราแบบเห็นเป็นเปลือกส้มอยู่ในค็อกเทลอะ
อ่า เออ
ถ้าเอามีดมัน แล้วมันช้าแหละเออหลักๆคือมันช้าแต่เนี่ยคือแบบปึ๊บเดี๋ยวผมจะสอนปอกอีกทีหนึง
อืม
แต่แล้วก็คือไม่มีอะไรครับที่คีบน้ำแข็งเนาะแล้วก็ที่ อยู่แล้วมั้ง
เป็นบ้างถ้าไม่ได้ก็ดันลงไปเลยครับ
อ่า แล้วก็ที่คั้นน้ำมะนาวครับ ก็คือเอาไว้คั้นน้ำมะนาว แล้วก็ muddle ก็คือที่บด ผิดประเภทนะฮะ
ครับผม อะไร
ประเภทไหนคะ ประเภทไหนคะ
โอเคอันนี้ก็จะ
อันนี้เท่เลย
อ่า แล้วก็อันนี้ครับที่คีบของ อ๋อของ
เอา แบตหมดแล้ว
อย่าใช้มือเลยอะไรเงี้ย
ครับ
ใช้ที่คีบยาวๆดูสวยกว่า
โอ้โห กูจับไง
เนี่ย จับเนี่ยจับงั้นจับงั้นแล้วก็
ทำไมต้องยาวอะคะ
คือ
ที่คีบอะ
อย่างที่ผมบอกให้ว่าพอมีบาร์มันมันไกลแล้วก็
อ๋อ
ยาวยิ่งยาวยิ่งดูเท่ เหตุผลเดียวเลย สั้นๆเงี้ย
อย่างนี้ได้
มันดูเนี่ยเออ
แต่บางทีมัน
สั้น
ยาว
ไม่สวย
อ่ายาวยาวยิ่งยาวยิ่งเท่บอกแค่นี้เลยเหมือนถามว่าเนี่ยทำไมผมต้องมีช้อนยาวขนาดนี้เท่
อ๋อมันอ๋อ
เท่คำเดียว
อ่า
คือไม่ได้เท่ไม่ได้เท่คือ
เดี๋ยวต้องสอนท่าด้วยนะแบบจะเท่ไง
เดี๋ยวมันมีสอนท่าเดี๋ยวมีสอนท่า bar spoon ก็คือตัวช้อนคน
อ่า
ใช่เดี๋ยวมันก็มาส่งเลยเนี่ยก็คือช้อนคนครับหลักๆจะสั้นจะยาวมันขึ้นอยู่กับการใช้งาน แต่ว่าตัวนี้ที่ผมซื้อมาสองไซส์เพราะว่าแบบยาวมันมีโมเมนตัมที่ดีเวลาคน
อืม
เวลาคนอ่ะเราจะจับตรงกลางเราไม่ได้จับปลายคนนะ
ครับ
อ่าเราจับกลางแต่พอเราจับกลางปุ๊บเนี่ยมันมีโมเมนตัม
อ่า
อืมผมขอลองบ้างนะ
เนี่ย เนี่ยมันมีโมเมนตัม
ผมขอลอง
อะไรจับเลย
แล้วก็ทางแกว่ง
แบ่งเห็นไหมไหมมันมีโมเมนตัมอ่ะลองจับปลาย
นิ้วก้อยมันจะต้องดีดๆหน่อยๆนะคะ
เด็ดจริตดัดจริต
นิ้วก้อยจะริต
อันนี้ยาก
เออ อ่าเห็นไหม
เหมือนถือไม้กอล์ฟ
การพอช้อนมันสั้นลงโมเมนตัมมันน้อย
อ่า
ลอง
อ๋อ
ช้อนมันสั้นโมเมนตัมมันก็น้อย เห็นไหม
ได้ตรงๆเลย
อ่า feeling ในการคนของช้อนยาวของของยาวดีกว่า แต่อันเนี้ยที่เอามาเพราะว่าอันนี้เขาเรียกว่า flat bottom ครับเอาไว้สำหรับ เทของเหลวแล้วแยกแยก layer
อ๋อ
อ่าส่วนเกลียวที่อยู่ในช้อนทั้งหลายเนี่ยเขาเรียกว่ามีหน้าที่ในการลดแรงกระแทก เวลาเราเทของเหลวลงไปกับเกลียวอ่ะมันจะม้วนตัว มันจะไม่ลงไปปึ้ง
อ๋อ
อื
อ๋อ
อ่ามันเลยทำให้
ม
ของเหลวไหลช้าลงแยก layer ได้ดีขึ้น
แล้วช้อนเนี่ยครับ
ช้อนนี้ส่วนใหญ่ก็ใช้ตวงกับคนก็ได้
อ๋อ ครับ
ห้ามเอาไปกินซุปนะ
ครับ ครูครับมันเต็มมือผมแล้ว
วางเลยวางเลย อ่าเพราะฉะนั้นของก็น่าจะครบกันแล้ว ที่เหลือมันจะเป็นพวกอุปกรณ์ละเอียดละเอียด
ไปเอาเก้าอี้มาให้พี่เข้าไป
อันนี้ก็เอาไว้สำหรับ เอ่อ
ผมเคยเข้าไปใส่เกลือ
พอกเกลือกับอ่าเกลือกับน้ำตาล แล้วนี่มันดีที่ว่า
มันมันคือยังไงอะครูมันเอาผมสงสัยมากเลยเนี่ยคือมันเททิ้งเอาไว้เลยเหรอ
มันเก็บ ไม่คือจริงๆมันต้องล้างทุกวัน
อ๋อ
เออถ้าไทยทิ้งมันตีมือเด็กมันเลย
อ๋อ
เนี่ยก็คืออันเนี้ยใส่น้ำเปล่าก็ได้หรือน้ำมะนาวก็ได้นะครับมันมีโฟมไว้จริงๆผมจะบอกว่าน้ำน้ำเปล่าก็พอละ
อ๋อ
เสร็จแล้วก็คือนี่เกลือน้ำตาลแล้วก็
อ๋อก็คือจุ่มอย่างเงี้ย
ก็คือเอาแก้วมาแก้วมาใส่แก้วไหนก็ได้ เนี่ย
อืม
อ๋อ
ที่การของอันนี้ก็คือเขาก็ซ้อมยังไงจึ๊บแล้วก็เกลือแล้วก็ไปเลย
เอ๊ะ อ๋อ
อ
อ๋
อะไรอย่างเงี้ย
ื
อ
ม
ดีหน่อย
ผมผมตอนนี้ยังใช้มือ กล้องส่องพระ
มีของแล้วเออมีของ
กล้องส่องพระ เออเหมือนกล้องส่องพระเลย
กล้องใหญ่ โอ้พี่เลน เลนที่ใหญ่จังเลย แล้วก็จะมีพวกอื่นๆครับอย่างเช่นอันนี้ก็คือขวดน้ำหอมเวลาสมมติเราบอกว่าจะ
โอ้อันนี้จ้าบอันนี้จ้าบอันนี้จ้าบต้องมีครู
ใส่กลิ่น ไอ้ไอ้ฝาเหลืองอันนั้นน่ะแล้วมันไม่เท่อย่างเงี้ยก็คือเนี่ยเวลาเราเห็นว่าหน้าบาร์ใส่สวยๆ
อ๋อ ผมว่าอันนี้ก็ยังธรรมดานะครูลองซื้อขวดแม็กกี้มาใส่
พี่ที่ใส่อะไรให้หนูกินอะไรเงี้ย อันนี้ก็ที่หยด อันนี้พวก dropper อันนี้ มา
มีไม่เกี่ยวนะ
มีดจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่มันขาดไปในนี้ก็คือมีดกับเขียงแต่แล้วมันอยู่เป็น standard อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดแบบว่าบาร์ที่ผมตกใจกับตรงนี้จริงๆ
นี่ครับเอาอันนี้ลองครับผม
อ๋อ
อ๋อ
คือถ้าบอกเป็นบาร์ที่เขาเคยเห็น ตามน้ำแข็ง เป็นมีดด้านเดียว
เมื่อกี้ไอ้ไอ้
อ๋อมีน้ำหนักมันเลยแบบ
ใช่มันเลยมันเลยแล้วมันต้องเป็นด้านเดียวมันจะได้แบบเฉือนให้มันเป็น
ด้านเดียวนี่คือเปิดบาร์แค่ด้านเดียวอย่างเงี้ยครับ
ก้อนคิ้วได้ไง
อืม
ใช่เนี่ยเนี่ยเปิดคมด้านเดียวอีกด้านหนึ่งเรียบ
ไอ้สเปรย์น้ำหอมเมื่อกี้ไว้ใส่อะไรคะขวดสเปรย์อะ
ชื่อเขาบอกอยู่ว่า
คือ
เวลากูไปเสิร์ฟเข้าตัวกูไม่ออกว่ะ
ถือมีดถือมีดอยู่ถือมีด อยู่ไม่เถียงเขา
เรียนกาแฟยังไม่ออกเลย
อยู่ตั้งนานไม่พูด เขาถือมีด ให้ตายเลยจริงๆอ่า
เอาตอนแรกเรียนกาแฟยังไม่ออกเลย
ส่วนวิธีการผสมนะครับ
ทำไมเรียนกาแฟไม่ตั้งใจ
แก้วสูงก็ได้
น้ำตาไหล
แก้วสูงอ่ะแก้วแก้วกระบอกแก้วสูง กระบอกกระบอกกระบอก ส่วนวิธีการผสมนะครับหลักๆก็จะมีอยู่เจ็ดตัวนะครับมีมากกว่านี้นิดหน่อยๆแต่ว่ามันจะเป็นแบบปลีกย่อยจากจากเจ็ดประเภทนี้ แบบแรกเลยก็คือบิวบิวคือการผสมในแก้วอธิบายง่ายๆอย่างปกติถ้าเราชงเรา